ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ก็มีหนังมาสปอยให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งเป็นหนังภาคต่อจากเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง ซึ่งเราก็เดินทางมาถึงภาคที่สี่กันแล้วนะครับ และในภาคนี้มีชื่อว่าศึกนันทบุเรงสำหรับใครที่ไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้านี้ก็กดที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ สำหรับหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ต้องบอกว่ากำลังเข้มข้นแล้วก็ใกล้จะถึงจุดแตกหักกันแล้วครับสำหรับกองทัพของอาณาจักรอยุธยาและก็อาณาจักรของหงสาวดี เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปฟังผมสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่อยุธยาประกาศตัวเป็นเอกราชต่อหงสาวดีทำให้พระเจ้านันทบุเรงส่งลูกน้องคือพระยาพสิมและก็พระเจ้าเชียงใหม่ให้ยกทัพมาตีอยุธยาครับแต่ว่าก็ไม่สำเร็จส่วนทางอยุธยาเองครับหลังจากทำศึกได้รับชัยชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องมาคอยระแวงทัพของเมืองละแวกที่แซงทำตัวว่าเป็นพันธมิตรกับเรานะครับลูกน้องของพระนเรศพอรู้ว่าพวกละแวกเนี่ยไว้ใจไม่ได้ครับช่วยรบก็ไม่ยอมช่วยแถมยังไม่ให้เกียรติพระนเรศอีกจึงหมั่นไส้ครับเลยเอาหัวเชลยข้าศึกเนี่ยไปปักไว้ที่ค่ายของละแวกซึ่งเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนั้นครับพระศรีสุพรรณแม่ทัพของเมืองละแวกเนี่ยจึงโกรธจัดเข้าไปด่าทอพระนเรศจนสุดท้ายเนี่ยทั้งสองฝ่ายเกิดความบาดหมางกันแต่พระนเรศก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับเพราะว่าเมืองละแวกเนี่ยไม่ได้หวังจะเป็นมิตรกับเราสักเท่าไหร่ขืนอยู่ต่อเนี่ยก็จะเป็นภัยต่อเราเสียเปล่าๆครับ ทั้งฝั่งของเมืองพม่ากันบ้างดีกว่าครับพระเจ้าหงสานันทบุเรงหลังจากรู้ว่าลูกน้องนั้นทำงานพลาดครั้งนี้จึงมีราชโองการจัดหนักจัดเต็มจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยครับเล็งเกณฑ์ไพร่พลหัวเมืองประเทศราชน้อยใหญ่ทั้งหมดและแต่งเป็นทัพกษัตริย์หวังจะเล่นศึกด้วยตัวพระองค์เองซึ่งกองทัพหงสารอบนี้ครับมีมากถึง ยี่สิบห้าหมื่น หรือราวๆ สองแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียวเรียกได้ว่ากองทัพที่บุกมาในคราวนี้มากกว่าทุกครั้งที่เคยมีมาเลยล่ะครับ ส่วนทางด้านฟากฝั่งของอโยธยานะครับก็มีเรื่องวุ่นวายอยู่บ้างคือหัวเมืองเหนือต่างๆบางเมืองเนี่ยคิดจะเอาตัวรอดไม่อยากจะทำศึกกับหงสานั่นเองครับได้แก่เมืองสวรรคโลกและก็เมืองพิชัยครับจึงวางแผนการแข่งเมืองเป็นกบฏต่อแผ่นดินไม่ยอมส่งไพร่พลและมาสมทบกันที่ฝั่งของอยุธยาครับเมื่อเป็นเช่นนั้นพระนเรศจึงออกไปว่ากล่าวเสียก่อนครับเพราะว่าทั้งสองคนที่เป็นเจ้าเมืองเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกับพ่อของพระนเรศนั่นเองครับก็อารมณ์ประมาณว่าคนคุ้นเคยกันละครับแต่ทว่าการเจรจาก็ไม่เป็นผลล้มไม่เป็นท่าเลยละครับคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องก็ต้องคุยกันด้วยปืนละครับงานนี้ พระนเรศยกทัพบุกเมืองสามารถเอาชัยเหนือพระยามีชื่อทั้งสองได้ครับพร้อมทั้งสั่งให้ลงโทษประหารชีวิตทั้งสองคนในทันทีเพื่อจะได้ไม่เป็นแบบอย่างต่อหัวเมืองอื่นอีกต่อไปครับ ต่อมาออกยากำแพงเพชรข้าหลวงเก่าขออาสามาทำงานสู้ศึกร่วมกับพระนเรศด้วยแต่ทางพ่อของพระนเรศเห็นว่าแก่แล้วนะบอกว่าอย่าเลยเดี๋ยวจะเสียงานแผ่นดินเปล่าๆออกยากำแพงเพชรก็ไม่ฟังนะครับเพราะว่ากลัวว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยจะได้หน้าได้ตาเกินตนเองซึ่งพ่อของพระนเรศเนี่ยก็ตอบว่าโอเคได้งั้นเดี๋ยวจะออกหน้าให้แล้วกันแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะว่าการรบของพวกวังหน้าเนี่ยมีกฎเหล็กคือรบได้แต่ห้ามแพ้เพราะถ้าหากว่าแพ้เนี่ยอาจจะโดนลงโทษประหารชีวิตนั่นเองครับ หลังจากที่ออกยากำแพงเพชรได้รวมกองทัพของพระนเรศวรครับก็ถูกสั่งให้ไปคุมไพร่พลแล้วก็ชาวบ้านออกไปเกี่ยวข้าวที่นอกกำแพงเมืองเพื่อจะได้นำมาเป็นข้าวปลาอาหารแล้วก็เป็นเสบียงเลี้ยงกองทัพครับแต่ปรากฏว่าออกยากำแพงเพชรเนี่ยทำงานละหลวมหนำซ้ำยังโดนทหารพม่าของมังสามเกียรเนี่ยบุกปล้นข้าวปลาอาหารไปจนหมดเลยแถมยังฆ่าชีวิตทหารที่ติดตามไปจนหมดสิ้นอีกด้วยปล่อยให้ออกยากำแพงเพชรรอดกลับมาหาพระนเรศเพียงลำพังเท่านั้น แม้ว่าจะกลับมาได้แต่แบบนี้ก็ไม่รอดสิครับเพราะว่าเป็นเหตุให้เสียทั้งของเสียทั้งทหารและการพ่ายแพ้แบบนี้มันส่งผลต่อกองทัพมากๆขวัญกำลังใจของทหารอยุธยาก็จะเสียไปด้วยพระนเรศไม่มีทางเลือกจึงสั่งให้ลงโทษฟันคอลิบเลืองออกยากำแพงเพชรเราจะเห็นได้ว่าพระนเรศเนี่ยเข้มงวดเรื่องการศึกอย่างมากเพราะถ้าหากว่าฝ่ายเราแพ้บ่อยๆเนี่ยก็อาจจะหมายถึงการเตรียมตัวเป็นเมืองขึ้นอีกรอบได้เลยล่ะครับ หลังจากมีคำสั่งออกไปเป็นที่เรียบร้อยออกยากำแพงเพชรก็โดนเอาไปตระเวนรอบเมืองทำให้ท้าวโสภาเมียของออกยาเนี่ยรู้ข่าวเธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากมณีจันทร์หวังว่ามณีจันทร์ที่เป็นคนรักของพระนเรศจะช่วยคุยขอร้องให้ไว้ชีวิตได้ มณีจันทร์ก็ด้วยความสงสารจึงไปขอร้องขอชีวิตออกยากำแพงเพชรโดยมีพระราชมนูหรือไอ้บุญทิ้งนี่แหละครับช่วยพูดอีกคนหนึ่งสุดท้ายพระนเรศจึงอภัยโทษให้และมอบดาบอายสิทธิ์ให้กับพระราชมนูไประงับการประหารเอาไว้ได้ทันทำให้ออกยากำแพงเพชรเนี่ยรอดตายไปอย่างหวุดหวิดเลยล่ะครับ ตัดมาที่ฝั่งไอ้ขามคนบ้าใบ้กันบ้างครับซึ่งตอนนี้ปฏิบัติหลวงตาอยู่ที่วัดภาคนี้ไอ้ขามเนี่ยอาจจะไม่บทสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าภาคหน้าเนี่ยไอ้ขามก็จะมีบทมากขึ้นอย่างแน่นอน ทางด้านฝั่งของบุญทิ้งหรือพระราชมนูครับตอนนี้ก็เหมือนจะคืนดีกับเจ้านางเลอขินแล้วนะครับแต่กว่าจะหายงอนกันได้เนี่ยก็กินเวลาหนังไปค่อนเรื่องแล้วล่ะครับ ส่วนในเรื่องงานศึกของพระนเรศครับก็ได้ประชุมวางแผนว่าบัดนี้กองทัพของพม่าเนี่ยได้ตั้งค่ายอยู่รอบนอกหลายค่ายเป็นจำนวนมากแผนของฝั่งอยุธยาก็คือพระนเรศเนี่ยจะตีค่ายของมังจาปโลก่อนและถ้าหากว่าชนะค่ายนี้ได้ก็จะตัดกำลังและจะสามารถบุกค่ายใหญ่ของนันทบุรีได้ต่อไป หลังจากนั้นทางฝั่งของอยุธยาเนี่ยก็ดำเนินตามแผนการที่ได้วางเอาไว้ครับคือบุกค่ายตอนกลางคืนไม่ให้พม่านั้นได้ทันตั้งตัวกองทัพของพระนเรศวรบุกอย่างรวดเร็วทั้งทัพม้าและก็ไพร่ราบแต่ว่ากำแพงค่ายและก็กองกำลังของพม่าเนี่ยไม่ได้หมูอย่างที่คิดครับบุกไปอยู่นานก็ทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นักพระนเรศจึงนำทัพและก็คาบดาบปีนกำแพงค่ายด้วยตนเองแต่ก็พลาดท่าถูกมังจปโลใช้หอกแทงที่หน้าอกจนตกลงมาที่ด้านล่าง เมื่อนายทัพบาดเจ็บขนาดนี้ฝั่งของอยุธยาจึงต้องถอยทัพออกมาก่อนในคืนนั้น ส่วนทางด้านฝั่งหงสาวดีพระเจ้านันทบุเรงรู้ข่าวว่าพระนเรศเนี่ยโดนแทงตกกำแพงไปครับแต่ก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะและยังวางแผนอีกว่าให้เตรียมทหารฝีมือดีเตรียมรับมือหากว่าพระนเรศออกมาตีข้าอีกถ้าหากว่าพวกเรานั้นกำจัดพระนเรศได้คนเดียวฝั่งอยุธยาเนี่ยก็ไม่สามารถสู้หงสาวดีได้อย่างแน่นอน ส่วนอาการของพระนเรศเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักมีไข้สูงนอนแทบไม่ได้สติมาหลายวันแล้วครับหมอหลวงมารักษาหรือว่าหมอฝรั่งมารักษาเนี่ยก็อาการไม่ดีขึ้นเลยมณีจันทร์จึงไปขอยาจากหลวงตาครับหวังว่าอาการของพระนเรศเนี่ยน่าจะดีขึ้น ในช่วงที่พระนเรศกำลังรักษาตัวอยู่ทางด้านของพระเอกาทศรสแล้วก็ไอ้ทิ้งเนี่ยนะครับก็ได้ทำศึกออกตีทัพพม่าอีกรอบหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ฝั่งของอยุธยาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับทั้งขวัญกำลังใจที่เสียเปรียบแล้วก็นายทัพที่กำลังบาดเจ็บอยู่ และแม่ทัพที่ออกมาต้อนรับในครั้งนี้ก็คือลักไวธรรมูครับยอดทหารของหงสาผู้ที่ชาญการศึกสงครามมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าบุเรงนอง ลักไวธรรมูมาพร้อมกับทหารฝีมือกล้าของพม่ามากมายครับตั้งค่ายกลแล้วก็ต่อสู้กับกองทัพของฝั่งอยุธยาซึ่งในที่สุดไอ้ทิ้งหรือพระราชมนูของเราเนี่ยนะครับก็ได้ต่อสู้ตัวต่อตัวกับลักไวธรรมูครับแต่ว่าด้วยเชิงศึกและก็ประสบการณ์เนี่ยอาจจะด้อยกว่านะครับทำให้ลักไวธรรมูเนี่ยสามารถเอาชนะไอ้บุญทิ้งของเราได้ครับโดยการเสียบเข้าที่คอของบุญทิ้งครับแล้วก็ลากตัวกลับเข้าไปในค่าย แน่นอนครับว่าผลการสู้รบในครั้งนั้นครับไม่ต้องสืบเลยอยุธยานั้นแพ้อีกรอบหนึ่งและก็ต้องเสียแม่ทัพไปอีกหนึ่งคนอีกด้วย ข่าวการพ่ายแพ้แล้วก็การเสียไอ้บุญทิ้งเนี่ยนะครับรู้ไปถึงหูของพระนเรศที่อาการเริ่มดีขึ้นแล้วพระองค์นั้นแทบอยากจะออกรบไปในทันทีครับเพื่อจะแก้แค้นให้กับสหายที่อยู่เคียงข้างกันมาตั้งแต่เด็กครับ หลังจากที่รอวันจนร่างกายแข็งแรงดีแล้วนะครับพระนเรศเนี่ยก็ได้กีทาทัพบุกค่ายของลักไวธมูด้วยตนเองอีกรอบหนึ่งซึ่งรอบนี้ครับหงสาก็เตรียมความพร้อมอยู่เป็นอย่างดีอยู่แล้วล่ะครับโดยลักไวธมูนั้นมั่นใจว่าตนเองต้องเอาชนะพระนเรศได้อย่างชิวๆแล้วก็สบายๆเลยล่ะครับเพราะทั้งเทคนิคและก็ประสบการณ์ที่มีมากกว่านั่นเอง และแล้วก็มาถึงศึกครั้งสุดท้ายในคราวนี้ก็ได้เริ่มขึ้นครับกองทัพของพระนเรศวรบุกเข้าหวังจะแก้แค้นและก็จะเอาชัยชนะมาให้จงได้แต่ฝั่งของพม่าเนี่ยก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยครับตั้งค่ายกลอย่างเท่เลยนะฮะทำให้กองทัพทหารม้าทำอะไรไม่ได้เลยและก็ดูเหมือนว่าพระนเรศเนี่ยจะถูกกลืนเข้าสู่วงล้อมที่จะต้องดวลเดี่ยว พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งกับลักไวธมูกันเลยไม่มีใครที่จะเข้าไปช่วยได้ทั้งนั้นครับซึ่งดูท่าทางแล้วลักไวธมูก็ดูมั่นใจมากว่าจะปราบจอมทัพของอยุธยาให้จงได้ ซึ่งในฉากนี้ครับก็เป็นการเจอกันของทั้งสองคนคือตั้งเท้าความไปถึงสมัยที่พระนเรศวรยังเป็นเณรอยู่ที่วัดโยเดียกันเลยและต้องบอกเลยว่าลักไวธมูเนี่ยไม่ชอบพระนเรศมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเคยบังคับให้พระนเรศกราบมังสามเกียรติถึงขนาดที่ว่าพระเจ้าบุเรงนองต้องสั่งห้ามปรามกันเลยทีเดียวไหนจะเรื่องชนไก่ที่พระนเรศสามารถเอาชนะได้จนสร้างความเจ็บแค้นให้กับลักไวธมูและเจ้านายพม่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหนำซ้ำนะครับลักไวธมูเนี่ยยังเป็นคนสั่งให้ลูกน้องมาเก็บพระนเรศวรตั้งแต่เยาว์วัยอีกด้วยจนพระนเรศกับไอ้บุญทิ้งต้องเพ่นหนีกลับมาที่อยุธยากันเลยทีเดียว ซึ่งระหว่างทางที่กลับลักไวธมูได้พาทหารพม่ามาล้อมเอาไว้แต่โชคดีที่มีราชโองการจากพระเจ้าบุเรงนองมาห้ามเสียก่อนลักไวธมูในตอนนั้นเลยไม่สามารถทำอะไรพระนเรศได้นั่นเองครับ การสู้ของทั้งสองคนก็ได้เริ่มขึ้นในวงล้อมครับซึ่งลักไวธมูก็ดูจะได้เปรียบจริงๆครับเพราะว่าพระนเรศเองก็ไม่ได้ฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นักจึงพลาดท่าล้มลงแต่ก่อนที่ลักไวธมูจากการแทงหอกไปที่พระนเรศนั่นเองก็ถูกแทงสวนขึ้นกลับมาครับเรียกได้ว่าดอกเดียวก็ตายไปเลยฮะ เมื่อแม่ทัพสิ้นแล้วครับไม่มีคนคอยสั่งการกองทัพอีกต่อไปทำให้กองทัพของอยุธยานั้นได้รับชัยชนะในครั้งนี้ไปครับ ซึ่งก็ต้องติดตามต่อไปครับในภาคที่ห้าว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อระหว่างสงครามสองอาณาจักรนี้ต้องบอกเลยครับว่าภาคต่อไปนี้มันอย่างแน่นอนเพราะจะเป็นการต่อสู้ครั้งตัดสินกันแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมหวังว่าจะสนุกและก็จะชอบกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของ The Cat Sector กันด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ